ครับ นี่คือเรือจากชาววัดคุ้มใต้ วัดไตรภูมิ อำเภออากาศอำนวย เรือมีเรือหลายลำ บ่ว่าสิเป็นเรือเจ้าไตรภพ หรือว่าแก้วภูหลวง เจ้าแม่ตะเคียนทอง หลายลำเรือที่เคยทำการแข่ง ได้แชมป์มาแล้วหลายสมัย เพราะว่าสนามทางลำน้ำยามของอากาศอำนวย ก็ได้มาหลายลำแล้ว หลายสนามแล้วที่ได้แชมป์มานี้ จากทางเรือวัดไตรภูมิ ทางอากาศอำนวย ไม่ว่าจะแข่งสนามใด แข่งสนามชิงแชมป์ถ้วยพระราชทาน ทางสนามแม่น้ำหนองหานก็เคยครองแชมป์มาหลายสมัยแล้ว นี่คือหลังจากทำการแข่งขันในการแข่งเรือแล้ว มันจะมีโรงเก็บเรือพี่น้อง นี่ เห็นชัดๆ พี่น้อง 45 ฝีพาย ยาวพี่น้องเอ้ย ประมาณ โอ้ หลายเมตรเลยพี่น้องเอ้ย ห้องละ 3 เมตร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 30 เมตร เห็นสิได้พี่น้องเอ้ย เรือลำหนึ่งลำหนึ่ง มีฝีพาย 45 ฝีพาย ทั้งชายและหญิง แค่นี้ก่อนนะครับ